เริ่มเลยหนังไก่ติดลมเค็มแตดีหนังไก่กินกับอะไรอร่อยอร่อยอร่อยสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคำต้องห้าม วันนี้นะครับเรามีทีมเลสเกิลนะครับเส้นหนุนมาท้าแข่งคำต้องห่างกับท้าเหรอวะลองบอ <laughs> ลอ กติกาเกมง่ายมากครับก็คือเดี๋ยวจะแรนด o m คํคำแปลกเข้าไปบนหัวนะครับโดยที่เราไม่รู้ว่าคำมันหัวเรานั่นคือคําว่าอะไรนะครับเราห้ามพูดคําที่อยู่บนหัวของเราแต่เราจะพยายามให้คนอื่นพูดคําที่อยู่บนหัวของเขาถ้าเกิดว่าใครพูดคําตัวเองก็ออกไปเหลือคนสุดท้ายได้1คะแนนถ้าคุณเหลือคนสุดท้ายและรู้ด้วยว่าคำมันหัวคือคําว่าอะไรคุณได้2คะแนนอันนี้อันนี้ไม่มีทีมนะ ไม่มีที่เวลนไลฟมีเลสเกิลนะตัวใครตัวมันวันวนี้ไม่ค่อยน่ารักเลยวันนี้พี่กับพี่เวงรู้สึกเทมากเอ้ยพี่เต๋อเ <c oughs> อ้ยใส่นี้เลยไม่บอกก่อนใส่นี่มาจะได้ใส่เสื้อลายสกอตเริ่มหนุนให้เงินเดือนเพิ่มดีไหม ดีค่ะให้เงินพูดดีไหมก็ได้นะลดเลยดีกว่าถ้างั้นอ่ะไม่เอาอะไรไม่เอาไม่เอาไม่เอายังไงไม่เอาแบบนั้นกลัวเซนเซนชื่อเพจว่าอะไรนะ Let's go อ่าช่วงนี้ยอดเป็นยังไงยอดยอดเรื่อยๆค่ะยอดเพจเท่าไหร่ประมาณ สามหมื่นเนาะแล้วใน YouTube Follower เท่าไหร่สองแสนสามทองเทพลีลาเอ่อ YouTube เท่าไหร่หกหมื่นแปดแล้วในเพจล่ะเท่าไหร่มันอีตอบถูกเหรอไม่ถูกไม่ถูก <c oughs> อะไรนะเอ่อแปดแสนกว่าแล้วแล้วไหนนะแล้วในเพจ Facebook เท่าไหร่ล้านฝ่าในไอจีเท่าไหร่ไอจีพี่เต๋อคนฟอลเท่าไหร่สติกก็เท่าไหรไ่ไอจีสามหมื่นไอจีสามหมื่นไอจีสามหมื่น สามหมื่นเนาะไอจีเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เนี่ยต้องประพฤติตัวให้เป็นกุลสตรีเชื่อว่าความคิดนี้ถูกหรือไม่ถูกไม่เสมอไปถูกหรือไม่ถูกไม่เสมอไปอ่าสิ่งที่เราต้องคิดก็คือเราจะถามมันว่าอะไรดีระหว่าง ช่อง u t u b e ของเทวิลากับเพจเทวิลาอันไหนคนตามเยอะกว่ากันคะจำไม่ได้เลยว่าใกล้เคียงไม่ใกล้เคียงเขาถามว่าอันไหนเยอะกว่ากันเทวิลาไม่ใช่ถามว่าตอบไม่ตรงนะเนี่ยตอบไม่ตรงครับกรรมการในเพจเฟซหรือว่าในช่อง u t u b e สีฟ้าอะไรอะสีฟ้ามีเยอะแค่เพียเท่านีตามสิบปีค่ะ หนูไม,ไม่พูดเลยอ่ะทิไม่ออกอ่ะหมดเวลาค่ะอ่ะทายเลยครับไม่ถูกผิดครับอ่ะเซนคำว่าอะไรครับดีหรอถูกเลยตาพี่เวงชั่วเลยว่ะคำว่าอะไรเพจเหรอถูกด้วยรู้ได้ยังไงอ่ะหน,นูถามเยอะเหรอกันถามเยอะไง เริ่มเลยเปิดเลยเปิดเลยพี่เวงหล่อไหมดูดีพี่เติร์นหล่อไหมธรรมดาเออหนูหนูหนูน่ารักปะดูดีแล้วสวยไหมธรรมดาจุดช่วงนี้เป็นไงช่วงนี้เป็นไงช่วงนี้เป็นไงโอเคเวิร์กฟอร์มโฮมเหนื่อยไหมโอเคพูดภาษาสามอย่างโอเคพูดภาษาอังกฤษตลอดเลยเคยเคยนเคยไปเที่ยวต่างประเทศไหมเดี๋ยวพี่ไล่ให้ก็มีก็มีญี่ปุ่น โนเจแปนยังมาเลเซียถ้าไปก็ดีไม่มีอะไรปะออสเตรเลียแดนจริงโจบเคยไปไหมยังออสเตรเลียสวยไหมที่เตอเงียบสงบรู้แล้วเนี่ยนิวซีแลนด์นี่เคยไปไหมยังยังยังตกใหมเลยถ้าเป็นไปได้อยากไปที่ไหนสวิตเซอร์แลนด์ เป็นไปได้เพื่อนอ,อยากไปที่ไหนเชียรแพนพรุ่งนี้พี่อยงทำงานอะไรบ้างครับประชุมประชุมกี่ประชุมครับน,นันไม่ทวนแล้วมีงานอะไรครับงานเลี้ยงลูกโอเคถนนพรุนี้<อ>ต้องมีงานอะไรที่ต้องสะสางบ้างครับ My name ผู้ห What is your name Third Thank you ผมรู้แล้วผมไม่มีวันพูดออกมาถ้าเป็นไปได้เนี่ยสมมุตินะไม่มีโควิดเลยถ้าเป็นอย่างนั้นพี่อยากจะพาครอบครัวไปเที่ยวที่ไหนอ่ะครับไปดูแสงเหนือที่แอฟริกาใตา้โอ้ไป <c oughs> ยากจังเลยสลับกันถามเร็วๆไหมล่ะ <c oughs> ได้เยลโล่ <c oughs> สีเหลืองเอโซ่ <Eso. S 2> ทำน้ำ <c oughs> ม,มันเอสเซ็กซ์วาา ให้มึงลองถามสิโอเคอยู่ร้วยเลยนะรูดเร็วโอเคถ้าพี่เองหน้าตาโคตรหล่อเลยพี่เอ็งจะทำอะไรครับเป็นพระเอกตอนพี่ทสามบุญแต่ถ้าถ้าพี่เติร์ดเที่ยวทำไมคำมันง่ายจังวะอ๋อถ้าไอเที่ยวไอพี่เติร์ดคำว่าสวยโอ้ต้องค่ะ เราจะบอกรักเป็นภาษาต่างๆเรียงกันไปพร้อมไหมครับไม่พ้อมพ้องไหมครับอ๋อมพ้อมไหมครับ้ภาษาเกาหลีไม่รู้ตะรางไม่ดูที่พู้ถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่มีอะไรไม่มีอะไรพูดเลยมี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 ไม่มีมีไม่มีมีชื่อว่าไงมีภาษาอะไรภาษาอังกฤษบอกรัก I stay I want you สางกีบบอกลัก I is I is I is the I, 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 I want you i ตาเธอสองบวกสองสองบวกสองเท่ากับส well> ี่ตอบให้นี่ผมตอบให้เห็นไหมต้องกล้าๆหน่อยใช่ใช่สี่บวกสี่เท่ากับเท่าไหร่แปดไม่โดนหรอกตอนนี้เฟิร์นทำอะไรอยู่สอนหนังสือเหรอเดี๋ยวแล้วแม่ล่ะดูทีวีแม่ไม่ไปร้านเหรอดึกแล้วเฮ้ย ไม่ดึกนะทั้งวันไม่ไปไปร้านเลยเหรอนอนทำบ้างนอนทำบ้างนอนทำบ้างแช่อ่อะอะพระโฟเนี่ยนะพี่ไปเอามาจากปลาไหนไฮโซปอมปอมไฮโซแล้วตอนนี้เนี่ยเรืหมานะเรือหมานะอะเรื่อหมาเรื่องหมาเร่อหมามาา แล้วถ้าถ้าเฟิร์นไม่อยู่เติร์ดไม่อยู่หมาอยู่ไงอยู่ในคอออ่ะแล้วเราหมาพิ้งค์นี่พันอะไรพันอะไรกันแล้ววะพันอะไรพันเต่าช้าปอมเบอร์เลเนียนปอมเบอร์เลเนียนปอมเบอร์เลเนียนออนี่สัยมันเป็นยังไงล่ะมันซนเติร์ดหมาเนี่ยนะสมุติเนี่ยมันออกไปข้างนอกแล้ะคนเนี่ยไม่ออกไปหมามาเจอคนอีกทีนึงหมาจะพูดว่าอะไรคนไปไหนวะแปลว่าอะไร หมานี่มีความเป็นจ่าฝูงพอหมาไปข้างนอกด้ไปล่าเนื้อล่าเนื้อแล้วไม่เจอเนื้อกลับมาที่บ้านทีไม่เจอคนเลยพระคนไม่อยู่เนี่ยแล้วหมาจะตอบว่าอะไรล่ะบ้าหรอบ้าเหรอหมากลับมาไม่เจอคนแล้วไงทําไมอ่ะไม่เจอคนทําไมทําไมก็ทําไมไม่รูู้ไม่เจอคนแล้วทําไมเพราะอะไรเพรหายไปไหนหมางู ทราโบเนี่ยกินอะไรอาหารผมเนี่ยนะเพิ่งเลี้ยงหมามาไม่กี่วันโดนไปหลายตังแล้วมาแบ่งอาหารจากกูสิอ๋อมีเยอะนี่มีเยอะของผมสองผมกินที่ห้อโรโยคาลินนะยี่ห้อเดียวกูเลยแพงนะผมรู้ละ่ะอผมไม่รู้เลยพี่เหมียนถามผมเลยพี่ถามเลยหมาออกไปข้างนอกกลับมาแล้วหมาจะพูดว่าอะไรก็พูดห้องห้องเลยพี่อ๋อผมรู้ละ แต่ไม่แน่ใจระหว่าง2องานเพื่องก่อนใช่โคตรบ้าเลยเท่าไหร่เกือบแล้วอยู่ไหนใกล้เคียงนะอะไรวะไม่อยู่มากลับมาไม่ถามว่าอยู่ไหนหมามันไม่คิดเยอะหรอกว่าอ๋อคนไม่อยู่พี่เริ่มก่อน ทำไมอ่ะทำไมต้องเป็นผมทำไมต้องเป็นฟรีเตาพี่แว่งชอบเพลงอะไรคะรักน่อยลอยแค้นใครร้องอ่ะพี่แท่งร้องให้ฟังสักหนึ่งท่อนได้หรือไม่จำไม่ได้อ่ะให้ขนุนถามบ้างขนุนอยากถามใครมาเลยอยากเขาอยากถามใครอ่ะพี่เซนถามพี่เซนถามพี่เซนถาม ล่าสุดเซนร้องเพลงอะไรพี่ฟังแล้วมันช่างไพ่ล้อหูพี่เหลือเกินแต่พี่ไม่รู้จักเพลงต้องเข้าไปดูชื่อเพลงอะไรชื่อเพลงอะไรจำไม่ได้พี่เวงเนี่ยรัชอบรักดนตรีหรือศิลปินท่านไหนเป็นพิเศษพี่แมวเพลงอะไรเพลงปางตายมันร้องยังไงอย่าโกหกฉันโลโซไม่ใช่ เขามไม่ใช่คนเดียวกันเหรอที่ร้องอะไรตัวเธอจตอนให้ปางตายอะไรปะร้องไงนะอะไรตัวเธอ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 ลวงหลอกตั้งนานทำคนเคยรักกันปางตายอันซวยเขาไล่ข่าแล้วว่าโอเคคุยเรื่องเพลงกันนะครับอีกแล้วปกติพี่เตอ๋อฟังเพลงไหนๆโซที่ไฟนะฟังบนรถไม่ฟังจุ๊กเหรออืมจุ๊กก็ฟัง หรออืมแล้วเส้นล่ะเส้นฟังที่ไหนบ้างจุกอืมแล้วที่ไหนอีกหมดแล้วอืฟังใน YouTube โอเคเราคุยเรื่อง YouTube ก็ได้พายยาไม่อยากฟังหรอใช่เสน้น เอาลังโอเคพี่เวงครับพี่แต่งงานแล้วอายุส4สี่มีลูก2คนชื่อเลนนี่กับจิน9้าขวบกับ5้าขวบถ้าเป็นไปได้มีอะไรที่เรารู้สึกไม่เคยทำแต่เราอยากจะลองทำมันดูนักแสดงแล้วร้องเพลงอยากอยากลองเรียนไหมกูดเลยพี่เวไ่รู้พี่เซนทำได้ดีไหมทำได้ไหมวิลกูดทำไมเมื่อกี้ถามเรื่องพ่อครัวพี่ถ้าหนูคอแลบกับน้องจินเลนนี่ได้ไหมคะ พี่ดาพี่ดาพี่ดาเฮ้ยเี่ยไม่ได้เหรอผมพยายามโยงไปหลายทีแล้วพี่ไม่พูดท่านี่ทำไมขับงูง่ายจังวะไ่่นี่ึกษาพี่ตอได้ครับปรึกษามาเลยพี่อาจจะรู้คำบนหัวเลยเพรว่าหนูเนี่ยมันมีคอนเทนต์หนึ่งที่กำลังจะต้องไปข้างนอกไปเชี่ยที่ไหนนะเฮ้ยให่ใช้ที่เราลงไว้เล ปฏิทินอะตาบางแสนบางแสนบางแสนคลิปช่องหนูเนี่ยที่เธอชอบคลิปไหนที่สุดลองทายเอ๊ะมีลองทายอะไรนะที่พี่พี่ดูแล้วชอบลองทายนิสใส่อะไรบ้างเอ่ะใช่ป่ะอ่ะนะมันถ้าต้องเลือกอ๋อถ้าต้องเลือกปกติแล้วเนี่ยหนูคาแรคเตอร์หนูอ่ะหนูคล้ายใครรู้ไหมเจน ที่ <ไป S 2> เด็กกว่านั้นตั๊กเฉลยหรอหมดแล้วเธอเฉลยแล้วเอ้ยต้องได้เหรอใช่ลองของพี่ไม่รู้เลยอะ่ะเดี๋ยวนะยังจิน <c oughs> เริ่มเลยน้งไก่เค็มน้งไก่กลิ่นลมเค็มไปดี <c oughs> น้ำมันโซ่เปล่าพี่น้งไก่กินกับอะไรอร่อยอร่อยอร่อย พี่เตอร์ชอบกินอะไรบ้างอ๋อรู้ละบะหมี่ทำไมอ่ะอร่อยบะหมี่แห้งอร่อยเส้นล่ะทุกอย่างเลยอะไรบ้างทุกอย่างเลยพี่บอกบะหมี่หนังไก่หนังไก่ติดลมอร่อยอืเคลียวดังกรอบแกรบกรอบแกรบเห็นด้วยไหมคะเห็นด้วยพี่เติร์ดชอบกินขนมอะไรเออเละทำไมอ่ะอร่อย พี่เติร์ดเคยกินขนมแบบโบราณไหมขนมโบราณเหรอเคยขนมชั้นเอาแบบเป็นซองๆเป็นซองๆเหรอแบบโบราณเลยโบราณเลยซองๆเหรอมาก่อนเลขอ๋อโลูเดมอนเหรอที่มีสติ๊กเกอร์กอบ์ฟฮะกอบใช่ไหมแล้วก็อีกคำหนึ่งไงกอล์ฟกอลเหรออ่าอันนี้กอมันคือคำบนหัวพี่ใช่ไหมใครจะไปรู้รู้จักไม่เต็มวุฒิสิทธิ์ พี่ร้องก็ไม่มีอะไรดีไม่ดีพอสักอย่างร้องให้ฟังหน่อยพี่รู้สึกว่าเสียงเซนมันไพเราะสนอหูหลังจากที่ดูคลิปล่าสุดคนหนุนร้องให้ฟังหน่อยได้ไหมก้องก้องก้องโอเคเออเส้นถามพี่บ้างเรื่องเพลง ถามเรื่องไปเที่ยวดีกว่าได้ชอบไปเที่ยวที่ไหนยกตัวอย่างที่หนึ่งในประเทศไทยญี่ปุ่นเคยไปไหมภูเก็ตตองใชน่แน่ไม่มีคำว่าเคยหรือไม่เคยไม่ต้องกลัวเคยไปไหมภูเก็ตตอบเยสกัสกนก็ได้เคยไปไหมภูเก็ตไม่บอกไม่คุยด้วยไม่คุยด้วยจะเล่นยังไงอะเฉยอลรู้คำเมันหัวหรือเปล่ากรอบเคยเหรอบอกแล้วไงไม่ใช่ พี่ไม่มีทางถามเซนตรงโก้ว่าแล้วโอเคโจบคะแนนไปที่พี่เติร์ชชนะนะครับเป็นได้ที่อสอสําหรับใครที่ อยากดูต่อนะครับไปดูได้ที่ช่อง l t t Girl นะครับเพราะเราเล่นกันอีกเกมอยู่ในนั้นนะครับสำหรับวันนี้เทพลีลากับคำต้องห้ามและ l t t Girl ขอลาไปก่อนครับสามจอนสวัสดีครับเทพลีลา